มากครับพอตเตอร์โดนจากตำแหน่งของบีลิงหันมาสะบัดเก็บหนึ่งครับเอาไปเยอร์รีบ
อุ้ย
trade ยังไว้ด้วยเฮทันเตอร์จะตัวที่สองไหมติดแฟดมาแล้วพอตเตอร์ยังเกี่ยวมาได้อีก
ยังไง โอ้โหแล้วว่าเดินได้ต่อเหมือนกันอัลฟาเยอร์เหลือเพียงแค่สองคนนะเดินคู่กับแคชชี่ยังไงแต่ว่าด้านหลังก็ถูกบีมาแล้วแต่ว่าต้อง B main ครับซีฟิลอสก็ยังคลองอยู่แล้วพยายามจะสแปมโอ้โหแต่มันไม่โดนครับเพราะคนนั้นวาง spike นั่นเอง
โอ้จุด save เลย เอ้าแคชชี่เก็บเซฟิลอสเหลือคัดเหลือสองต่อสองแล้วเป็นแคชชี่เก็บสี่โอ้แคชชี่
เอา
ไอ จี แอล
เฉยเลยครับจากที่จะว่าจะรวบเขาหน้าและหลังครับไปเสียเร็วแล้วกลายเป็นแคชชี่เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูดีกว่าไฮไลท์เมื่อสักครู่นี่คือหรือ replay เนี่ยดูเดี๋ยวดูจังหวะของแคชชี่อันนี้เริ่มจากอัลฟาเยอร์ครับไฮฮันเตอร์ให้คมและนี่เอซิฟลอสยิงด้านหน้า B main และคลอง B ได้ แต่ว่าช็อตแก้ของแคชชี่เนี่ยโอ้โหหนึ่งและพอเบสจังหวะสองที่เพื่อนรับให้เรียบร้อย
ใครจะคิดอ่ะ อ่า
ไล่อัพ
คือ